หน้าเหมือนปอทฤษฎี ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มหล่อที่ตอนนี้กำลังจะขึ้นแท่นเป็นพระเอกสำหรับเอกธนโชติหรือเอกเดอะสตาร์ก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็มีผลงานการแสดงออกมาให้แฟนๆได้ติดตามชมอยู่หลายเรื่อง เอกมีความสามารถพิเศษทางด้านกีฬาหลายประเภท อย่างโบว์ลิ่ง คาราเต้ มวยไทย จนเคยเป็นตัวแทนเยาวชนประเทศไทยเข้าร่วมแข่งขันโบว์ลิ่งที่ประเทศอินโดนีเซีย ก่อนจะแจ้งเกิดจากเวทีเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี 11 โดยเป็นตัวแทนภาคกลาง และเป็นผู้ชายคนสุดท้ายของบนเวทีเดอะสตาร์ 11 กระทั่งได้มีโอกาสแสดงละครเรื่องแรก คือเสน่หาข้ามเส้น และก่อนหน้านี้หลายๆคนจะเห็นเอกโผล่ร่วมเล่นละครเรื่องปมเสน่หา ของผู้จัดคนสวยเมปธิดากำเนิดพลอย ในบางช่วงบางตอนหล่อเข้าตาสุดๆ จนถูกแซวว่าหน้าเหมือนปอทฤษฎี พระเอกผู้ล่วงลับมากเลยทีเดียว ซึ่งเจ้าตัวหลังรู้ว่าถูกทักก็บอกว่าดีใจมาก เพราะชอบพี่ปออยู่แล้ว พี่ปอหล่อเท่มาก นอกจากเรื่องปมเสน่หาก็ยังจะมีเรื่อง My Lucky Star ที่กำลังจะรอออนแอร์อยู่ทางช่องวัน 31 ค่ะ